สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่การมีเมนูง่ายๆมาแนะนำอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่การจัดเป็นแตงกวาผัดไข่ค่ะเพื่อนๆ เมนูง่ายๆ เด็กๆก็ทานได้นะคะ ก่อนอื่นเราก็ไปทำตัวเจ้าแตงกวาเลยค่ะ พี่การซื้อมาแบบอ่อนๆเลยนะคะ ปอกเปลือกเสร็จสับเรียบร้อยแล้วล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเราก็มาหั่นเฉียงๆนะคะเพื่อนๆเราจะเอาเอ่อเม็ดของเขาเนี่ยให้ให้อยู่กับเ, เนื้อแตงกวาให้น้อยที่สุดนะคะเราจะต้องเฉือนบางๆนะคะแล้วก็พยายามเอาไส้ของเขาออกนะคะ เวลาผัดจะได้ดูน่าทานกรอบๆไหมคะเพื่อนๆค่ะ บางบางบางบ้านก็ไม่ชอบไส้อะค่ะไม่เออไม่ชอบเปลือกนะคะอ่าเสร็จสับเรียบร้อยเราก็พักเอาไว้นะคะแล้วเราก็มาสับกระเทียมเลยค่ะนะคะ กระเทียมนี่เออ บ้านไหนชอบ ทานจะใส่เยอะก็ได้นะคะถ้าไม่ชอบก็ใส่ สองสาม กลีบก็พอนะคะวันนี้เป็นการใช้เป็นกระเทียมจีนค่ะเราก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาตีไข่วันนี้พี่การใช้ไข่สามฟองนะคะเพื่อนๆพี่การมีสูตรอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะไปลองทำดูได้เลยค่ะเมนูง่ายๆอร่อยชัวร์เลยค่ะเพื่อนๆเราก็ไปดูเครื่องปรุงเลยนะคะเครื่องปรุงก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเลยนะคะก็มีไข่ไก่กระเทียมซอสปรุงรสฝาเขียวซีอิ๊วขาวน้ำตาลทรายแล้วก็ผงปรุงรสนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ ชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะเพื่อนๆเอากระทะตั้งไฟให้ร้อนนะคะแล้วเราก็ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยนะคะไม่ต้องใส่เยอะ เราก็เอากระเทียมที่เราสับไว้นะคะลงผัดเลยค่ะ ผัดเอ่อเจียวกระเทียมให้เหลืองหอมนะคะผัดให้เหลืองหอมเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่การเนี่ยจะตักมาไว้ครึ่งหนึ่งนะคะเพื่อนๆแล้วเราก็ ทำการเอาไข่ลงไปเจียวนะคะเพื่อนๆพอเขาสุกเหลืองได้ที่นะคะเดี๋ยวพี่การก็จะตักใส่ถ้วยพักเอาไว้ครึ่งหนึ่งนะคะค่ะ ส่วนเหลืออีกนิดหน่อยนะคะติดกระทะนี่เราเดี๋ยวเราก็เจียวกับกระเทียมเลยเอ้ยไข่ไก่ของเราเลยที่เราตีไว้นะคะ ลงไปเจียวเลยค่ะ ที่พี่การเจียวไข่ต่างหากเอ่อก็เพื่อว่าเวลาเราผัดเนี่ยเราใส่ผัดเอ่อแตงกวาเนี่ยเราใส่ไข่เจียวทีหลังไข่เขาจะไม่เละนะคะแล้วก็น่าทานเลยค่ะเพื่อนๆอ่า เราก็ทำการเจียวไข่นะคะ ค่อยๆเอากระทะนะ เอ่อ ตะแคงข้างๆนะคะ ให้เขาสุกนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใช้น้ำมันน้อยๆ ไม่ได้ใช้น้ำมันเยอะนะคะ เพื่อสุขภาพนะคะเพื่อนๆ น้ำมันเราไม่ต้องใส่เยอะ อ่า กลับเลยค่ะนะคะ พอเขาสุกแล้วเนี่ย เอ่อ ไม่ต้องเหลืองมากก็ได้ค่ะ พอสุกอยู่ตัวแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้นะคะ เมนูง่ายๆ แต่ทานแล้วอร่อยค่ะ อ่า เราก็ใส่ถ้วยพักไว้นะคะ แล้วเราก็เอากระทะตัวเดิมเนี่ยค่ะ ใส่น้ำมันเพื่อไปนิดหน่อยนะคะ พอน้ำมันเขาร้อนเราก็ใส่กระเทียมที่เราเอ่อพักไว้เมื่อครู่เนี่ยค่ะ ที่แบ่งไว้นะคะ ลงไปเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวก็ตามด้วยเอ่อแตงกวานะคะ ที่เราหั่นไว้นะคะ ลงไปผัดเลยค่ะ พอเราผัดสุก สักประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเติมด้วยเครื่องปรุงนะคะ เพื่อนๆค่ะ อันนี้จะผัดแบบกรอบๆนะคะ เพื่อนๆ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะ อร่อยมากเลยค่ะ เพื่อนๆค่ะ อาหารดีมีประโยชน์และประหยัดค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวพี่การจะเติมน้ำไปสักนิดหน่อยนะคะ กันติดกระทะนะคะ อ่า พอใส่น้ำเสร็จแล้วเราก็ใส่เครื่องปรุงค่ะ ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ อ่า ก็ตามด้วยนะคะ น้ำตาลทราย แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ เพื่อนๆ จัดการผัดเลยค่ะ เพื่อนๆค่ะ ใส่เครื่องปรุงทั้งหมดครบแล้วเราก็จัดการผัดเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ พอเราผัดสุกใกล้ได้เอ่อที่แล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะใส่เจ้าไข่เจียวที่เราเจียวไว้เมื่อครู่นะคะ ลงไปผัดเลยค่ะ เราก็เอาตะหลิวสับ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 เจ้าไข่เจียวนะคะ ให้เขาแตกตัวนิดนึงนะคะ เพื่อนๆ อ่า แล้วก็คลุกเคล้ากับเอ่อเจ้าแตงกวานะคะ ให้เขารวมกันผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ จะได้ดูน่าทานไงคะเพื่อนๆ สับๆนิดนึงนะคะ ทำการผัดเลยค่ะ กรอบๆ อร่อยอร่อยนะคะ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ เมนูนี้ อร่อย แน่นอน ง่ายๆ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ แตงกวาผัดไข่ของพี่การ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ ไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ